สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้ว นะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปัน เรื่องเกี่ยวกับการทำนาใช้น้ำน้อยนะครับ ว่าเราจะมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรนะครับ ที่จะ ให้ได้ผลผลิต นะครับ ถึง 6 ตัน นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผม ทดลองทำนานะครับ ในพื้นที่ ประมาณสัก 30 ตารางวา นะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าการทำนา โดยใช้น้ำน้อย โดยไม่ขังน้ำเนี่ย มันจะได้ผลผลิต มากน้อยแค่ไหน นะครับ จะได้ถึง 6 ตันหรือไม่ ก็เราค่อยไปวัดกันนะครับ แต่เรื่องสำคัญนะครับหลักๆเรื่องของการปลูกข้าว ยังไม่สำคัญเท่ากับ การ เตรียมดินให้พร้อม นะครับ หัวใจของ การปลูกพืช ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นผักผลไม้ไม้ผลต่างๆ การเตรียมดินเป็นเรื่องสำคัญที่สุด นะครับเป็นอันดับแรกเลย ส่วนการปลูกนั้นนะครับ เป็นเรื่องรอง ทำไมล่ะครับ ถึงบอกว่าการเตรียมดินการปรุงดินนั้นเป็นเรื่องหลัก การปลูกเป็นเรื่องรอง คือหัวใจของดินเนี่ยนะครับ ที่เราจะต้องเตรียม ก่อนที่มีการปลูกเนี่ย เนื่องจากดินของแต่ละที่ แต่ละแห่งเนี่ย มีพื้นฐานของสภาพดินที่แตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ เราจะต้องมีการปรับปรุงนะครับ ดินเหล่านั้นนะครับ แต่ละท้องที่ให้ มีความพร้อมนะครับ ที่จะให้พืชเนี่ยดูดซับ นะครับ ไปหล่อเลี้ยง ลำต้นดอกใบและผลได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมีวิธีการนะครับ และขั้นตอนในการ เตรียมก่อนที่จะมีการ ปลูกข้าวเนี่ย มันมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายหลายขั้นตอนนะครับ ที่เราจะต้องเตรียม เราจะเตรียมอย่างไรและอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้อง รู้ให้ได้ก่อนว่าดินของเราเนี่ย มีสภาพ เป็นอย่างไรนะครับ มีความเป็นกรดเป็นด่าง มากน้อยแค่ไหน นะครับ โดยเฉพาะดินในแถบอีสานเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ย จะมีค่าความเป็นกรด โทษครับ มีค่าความเป็นด่าง คือดินเค็มนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะมีค่า pH นะครับ มากกว่า 6.5 ขึ้นไป บางพื้นที่บางจังหวัดเนี่ยอาจจะสูงถึง 7 ถึง 8 เลยก็มีนะครับ เกือบจะเรียกได้ว่าเห็นเป็นคราบเกลือขึ้นมาบนผิวดินเลยก็มีนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้สภาพดินของเราก่อนนะครับ ว่าดินของเรามีค่าความเป็น กรดเป็นด่างแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในสภาพดินของเขต ภาคอีสานเนี่ย เป็นดินที่ ขาด อินทรีย์วัตถุอย่างมากนะครับ คือเรียกง่ายๆว่า ในทั่วทุก ภาคของประเทศไทยเนี่ยภาคอีสานเนี่ยมี ปริมาณอินทรีย์วัตถุเนี่ยอยู่น้อยกว่าเพื่อนเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้อง ปรับปรุงบำรุงดิน ของเราเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ดินของเราเนี่ยมีธาตุอาหาร มีอินทรีย์วัตถุ ให้มากที่สุด พร้อมที่จะ ปลูกพืชนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่ ผมจะทำการเพาะปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็จะศึกษา ดินของผมก่อนครับ ว่าสภาพดินของผมนี่เป็นยังไง ซึ่งดินของผมเนี่ย มีค่าความเป็นด่างเนี่ยค่า pH เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 นิดหน่อย นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างสูงก็คือดินเค็มนั่นแหละ นะครับนี่การแก้ไขดินเค็มเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยคือ การเติมอินทรีย์วัตถุนะครับ เติมปุ๋ยหมักลงไป นะครับ เพื่อปรับโครงสร้างของดินนะครับ เพื่อให้เป็นกลางมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็จะเติมธาตุอาหารต่างๆลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ ลงไปในดิน แล้วก็คลุกเคล้า เข้ากันโดยใช้ รถไถเนี่ย มาพรวนดินก่อนนะครับ มาพรวนดิน เพื่อให้อินทรีย์วัตถุแล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆเนี่ย มันเข้ากันดีนะครับ เข้ากันดี แล้วก็ผมก็จะ พักเอาไว้นะครับ พักเอาไว้ ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับ ก่อนที่ผมจะทำการปลูกข้าวนะครับ แล้วผมก็ต้องไปศึกษาอีกนะครับ ว่าข้าวที่ผมจะนำมาปลูกเนี่ย มันต้องการอะไรบ้างนะครับ ซึ่งข้าวผมเนี่ยผมใช้ข้าว ขาวดอกมะลิ 105 นะครับ ซึ่งข้าวหอมมะลิเนี่ยเป็น ข้าวที่ต้องการอินทรีย์วัตถุ ต้องการ ธาตุอาหารสูงนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้อง ทำให้ปรับปรุงดินของเราเนี่ยให้มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยให้สูงที่สุด เพื่อให้ข้าวเนี่ยสามารถที่จะ ดูดซับ สารอาหารธาตุอาหารต่างๆที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ย ขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้นได้นะครับ พืชก็จะงามข้าวก็จะแตกกอดีนะครับรวงก็จะ ใหญ่ปริมาณเม็ดก็จะมากนะครับ อันนั้น ก็จะทำให้ได้ผลผลิตสูงนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยครับเมื่อเรารู้ว่าดินเราเป็นยังไง นะครับสภาพเป็นแบบไหน ต้นไม้ ที่เราจะปลูกเนี่ยต้องการอะไร นะครับ เราก็ต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ให้พร้อมนะครับ แล้วเรา ก็จะได้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจนะครับ ฉะนั้นแล้วขอให้ทุกท่านนะครับ ลองไป ดูนะครับว่าดินของ ตัวเองเนี่ยมีสภาพเป็นยังไงก่อนอันดับแรก มันขาดตรงไหนนะครับจะต้องเพิ่มเติมอะไร นะฮะเราก็ค่อยเติมลงไปนะครับโดยเฉพาะอินทรีย์วัตถุเนี่ยมีความสำคัญมาก นะครับ โดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์เนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องเติมนะครับ ถ้าเราไม่ทำปุ๋ยหมัก เอาไว้ เราก็ต้องเตรียม นะครับเราก็ต้องเตรียม โดยการเอาใบไม้เนี่ย มากองรวมกันนะฮะหว่านไปให้ทั่วพื้นที่เลยที่เราจะ ทำการเพาะปลูกนะครับแล้วก็เอามูลสัตว์ นะครับโรยเป็นชั้นๆ นะครับให้สูง ให้อินทรีย์วัตถุใบไม้ใบหญ้าเนี่ยสูงประมาณสักคืบหนึ่งนะครับแล้วก็โรยด้วยขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ อะไรก็แล้วแต่ที่มีนะครับให้ทั่ว แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มวันละครั้ง เท่านี้นะครับประมาณ1เดือนเราก็จะได้อินทรีย์วัตถุ พร้อมทั้งธาตุอาหารครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไถพรวน นะครับไถพรวนแล้วก็ปั่น อินทรีย์วัตถุเหล่านั้นเนี่ย ให้เข้ากันแล้วเราถึงค่อยปลูก